เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีกันนะคะ
วันนี้เราจะไปตะลุยเพชรบุรี
ไปพักที่โรงแรม ชื่ออะไรเคนนารายหรือเปล่าเคนนารายฟาร์มสเตย์เคนนาเร่เหรอ
เคนาเล่เคนาเล่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามเจ้าของทีนะว่าชื่ออะไร แล้วก็จะพาไปเที่ยว ดูผีเสื้อที่แคมป์บ้านกร่าง ใช่ไหมแล้วไปไหนต่ออีก แล้วก็ไปตะลุยกินไปตะลุยกินตะลุยกินกันตะลุย
ไม่รู้ จิวหยิบแว่นให้ป๊าป๊าหน่อย
ไปเที่ยวกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะ
กุ้ง
แกงหัวตาลกุ้งกันเดี๋ยวเรา
ออกเดินทางจากกรุงเทพนะคะมาถึงจังหวัดเพชรบุรี ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง เรามาถึงที่นี่ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ก็แวะมากินข้าวที่ร้านครัวตาลโตนด ร้านนี้เป็นร้านเล็กๆ แต่อาหารอร่อยรสชาติดีค่ะ เป็น feel แบบ homey ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเรากินอะไรกันบ้าง เมนูนี้เด็ดมากเลยค่ะ แกงหัวตาลกุ้ง ไม่อยากให้พลาดเลยนะ อร่อยจริงๆ
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมแกงแกงแกงหัวตาลเราสั่งหัวตาลกุ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกตาลนะน่าจะเป็นลูกตาล ลองชิมกันนะ อืม อร่อยลูกตาลมันจะแบบ กรอบๆแบบกรอบๆแล้วก็ กินกับแกงกะทิโอ้โหอร่อยอ่ะ อันนี้เราสั่งเผ็ดน้อยนะ อืม
ก็ยังเผ็ดนะ
ก็ยังเผ็ดอืม
ยำผักกูดอร่อยมาก ผักกูดกรอบเว่อร์ๆ แต่รสชาติจะออกหวานนิดนึง
ก็เผ็ดใช่ไหมคนนี้เขาไม่กินเผ็ด
แล้วก็สู้ตาย
จานสุดท้ายที่เราสั่งวันนี้คือน้ำพริกกะปิปลาทูนะคะ น้ำพริกกะปิอร่อย แล้วก็ผักสดค่ะ ชะอมกรอบ มะเขือทอดกรอบ ปลาทูก็อร่อย ร้านนี้แนะนำเลยห้ามพลาด ทานข้าวอิ่มแล้วเราจะแวะมาเที่ยวสวนตาลลุงถนอมต่อนะคะ อยู่ใกล้ๆร้านอาหารครัวต้นตาลค่ะ ขับรถไปประมาณ ห้า นาทีมั้งใกล้ๆเลย ที่เนี่ยเขาก็จะขายเป็นแบบน้ำตาลสด แล้วก็มีน้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลตาลโตนดใช่ไหม แล้วก็มีสวนต้นตาลให้เราเดินดูถ่ายรูปกันได้ จริงเข้าใจว่าถ้ามาเช้าอาจจะเห็นแบบเหมือนมีพี่ๆปีนไปเก็บลูกตาลนะ แต่เราแบบมาช่วงบ่ายละ เขาน่าจะเก็บไปหมดแล้วแหละ เพราะว่าอากาศมันก็ร้อน ที่สวนเนี้ยค่ะมีการสาธิตวิธีการทำน้ำตาลสดให้ดูด้วย โดยเขาใช้ฟืนต้มน้ำตาลที่ได้จากงวงตาลมาเนอะ ใส่ลงไปในหม้อนี้ให้เต็ม แล้วก็ต้มเป็นระยะเวลา สอง ชั่วโมงค่ะ เพื่อนๆเห็นฟองที่เขาตักอยู่ไหมบนหม้อเนี่ย เขาน้องเขาบอกว่าถ้าตักฟองเนี้ยแล้วเอาไปต้มไปเคี่ยวต่อจะได้ตังเมนะคะ หลังจากนั้นพอเราต้ม สอง ชั่วโมงปุ๊บเราเทใส่ขวดแล้วนำไปนึ่ง อีก สามสิบ นาทีเพื่อทำการพาสเจอไรซ์ แล้วเราก็จะได้เป็นน้ำตาลสดเอาไว้ดื่ม เป็นน้ำขวดสีใสๆหอมๆหวานๆนะ สามารถเก็บนอกตู้เย็นได้ สอง วัน และเก็บในตู้เย็นได้อีกประมาณ ยี่สิบ วันค่ะ ที่นี่เขาขายน้ำตาลสดขวดละ ห้าสิบ บาทนะคะ น้ำตาลสดที่กินที่เนี่ยมันหอมหวานมากๆเลยอ่ะ จีนเพิ่งได้ความรู้ว่าน้ำตาลสดจริงๆอ่ะมันต้องเป็นสีใสนะคะ แล้วก็สีขาว แต่ที่เห็นเนี่ยที่เขาขายตามร้านทั่วไปข้างนอกเนี่ย มันจะออกสีเหลืองๆใช่ไหม เขาอาจจะเอาไปผสม น้ำตาลสักอย่างอ่ะ ราคาก็เลยจะถูกลงขวดละประมาณ สามห้าสี่สิบ บาทค่ะ ทริปนี้นะคะ จีนกับที่บ้านน่ะจะมาพักที่โรงแรมที่ชื่อว่า Kenaray Farmstay นะคะ เป็นที่พักแบบสไตล์แบบครอบครัวมีประมาณ เจ็ด ห้องเองอะ แต่น่ารักนะคะ เจ้าของเขาชอบนกเลย นกยูงนกเต็มเลย เดี๋ยวจีนจะพาไปดู ปีที่แล้วที่เคยมาพักเขายังมี ไม่ยังไม่มีทำเป็นเหมือนคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหาร แต่ปีนี้เขาทำเสร็จแล้ว เป็นคาเฟ่น่ารักอยู่ทางด้านขวามือนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูกันว่า เอ้ย ร้านเขาตกแต่งน่ารักขนาดไหนเนอะ จริงก็จะมาที่นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ที่นี่มีบริการทั้งอาหาร เครื่องดื่มแล้วก็ขนมหวานนะคะ โดยด้านนอกเนี่ยจะมีเป็นบ่อปลาคาร์ฟ เราสามารถให้อาหารปลาคาร์ฟได้ หรือว่าสามารถชมนกยูง มีไก่แล้วก็มีกระต่ายอะค่ะ ตรงโซนด้านนอกเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ และที่พิเศษกว่านั้นเนี่ย ถ้ามานั่งกินอาหารในนี้จะได้ยินเสียงนกร้องตลอดเลย ตอนแรกจริงก็เข้าใจว่าเออเขาเปิดเป็นซาวด์แทร็กของนกนะ แต่จริงๆไม่ใช่มีนกคีรีบูนนะคะ ทั้งหมด สาม ตัวเลยค่ะ อาหารตรงโซนนี้จะเป็นอาหารฝรั่งนะคะ มีพิซซ่า สเต็ก แล้วก็สปาเกตตี้ สลัด อาหารรสชาติดีค่ะ อร่อยค่ะ พามาชมห้อง Tiger กันนะคะ ทุกสิ่งในห้องเนี้ยเขาจะมีเป็นกิมมิคเล็กๆอะค่ะ ที่เกี่ยวกับเสือ ทางเข้าห้องเห็นไหมเมื่อกี้ที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นเซรามิกที่เป็นรูปเสือนะคะ ห้องนี้จะมีขนาด สี่สิบ ตารางเมตรนะคะ แล้วก็จะมีระเบียงเล็กๆ แล้วก็เป็นวิวสวนค่ะ สามารถมาแช่น้ำชิลเอาได้ โดยจะมีเตียงขนาด king size หนึ่งเตียงนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีเตียงที่เป็นขนาด single bed อีกหนึ่งเตียงค่ะ โดยตรงเนี้ยเราสามารถนอนเล่นเนี่ยชิลๆเนี่ยตรงที่เป็นตาข่ายเน็ตตรงเนี้ยได้ ห้องน้ำก็มีอุปกรณ์ให้เราครบเลยค่ะ สบู่แชมพูยาสระผม ไดร์เป่าผมผ้าเช็ดตัวค่ะ น้ำอุ่นน้ำร้อนค่ะ
วันนี้เรามาเที่ยวเพชรบุรีกัน แล้วก็ พอดีลูกหยุดศุกร์ ไม่ต้องเรียนก็เลยแบบว่ามาเที่ยวใกล้ๆกันศุกร์เสาร์อาทิตย์ มาเที่ยวที่เพชรบุรี เป็นรีสอร์ทที่เราเคยมาแล้วทีนึงแล้วผมชอบมาก ชื่อ Kenaray หรือไม่รู้ชื่อจริงๆชื่ออะไรไม่รู้เดี๋ยวต้องไปถามเขาอีกทีหนึ่งว่า Kenaray หรือเปล่า อะไรเงี้ยมันอยู่ติดริมแม่น้ำเพชรแต่วันนี้มีทีเด็ดเพราะว่า เขาบอกว่า วันนี้โก้เมืองเพชร มาที่นี่มาเล่นน้ำที่นี่แล้วเดี๋ยวกำลังจะกลับ เราอยากรู้ว่าโก้เมืองเพชรคืออะไรเดี๋ยวไปดูกัน
เขาคืออะไรอ่ะ โก้เมืองเพชร
ตอนนี้กำลัง
คนเหรอ
กำลังตกใจอยู่
ไหนดูสิไหนไปไปดูกัน
มัน มันคือควายเผือก ที่ตัวใหญ่ที่สุดตอนนี้ หนักประมาณ หนึ่งจุดห้า ตันอายุสี่ขวบ ควายเผือก แล้วก็ราคาตอนนี้ เปลี่ยนเจ้าของแล้ว จากโก้เมืองเพชรไปสู่อีกคนหนึ่งเจ้าของหน้าเป็นคนเหนือ ราคาสิบแปดล้าน
<gasps>
ตัวใหญ่มากตกใจอยู่
ตัวใหญ่มาก สวยเนอะน้องสวยจัง
เป็นเป็นผู้ชายคือ
อ๋อ น้องหล่อจัง เห็นตัวเขาขาวๆเราคิดเป็นผู้หญิงกันเนอะไม่ใช่ น้องดูง่วงไหมพี่เบิร์ด
ไม่ง่วงหรอกกินมาเยอะแล้วเดี๋ยวเขาบอกเขาจะลงเล่นน้ำก่อนกลับบ้าน
อืม
ดีหรือว่าน้ำเชื้อน้ำเชื้อเขาขายหลอดละหนึ่งพันอะ
หลอดหนึ่งนี่เท่าไหร่อะคะ
ไม่รู้กี่ซีซีแต่ว่า
เขาหันมามองด้วย โอ้เหมือนเขาชอบคนเหมือนกันนะพี่บดเนอะ
อืม
เราจับหัวได้ไหม อืมตัวใหญ่ตัวสวยมากเลย
เดือนนึงเขาขายน้ำเชื้อได้เป็นหลายแสนบาทนะ
อืม แล้วเอาไปผสมพันธุ์กับอะไรคะเหมือนเป็นเหมือนควายเผือกเหมือนกันใช่ปะ
ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาคงอยากได้ตัวใหญ่ๆอย่างนี้มั้งเพราะนี้ตัวใหญ่มากใหญ่ที่สุด
ปกติควายเผือกเขาจะมีแต่ตัวเล็กๆเนอะใช่ไหม
ก็ไม่เล็กอะแต่ว่าแปดร้อยถึงหนึ่งตันแต่นี่หนักหนึ่งจุดห้าตันมั้งแต่เขาอายุสี่ขวบเขาบอกเขาโตเต็มที่ได้ถึงแปดขวบนะนี่คือยังโตไม่เต็มที่นะ
เป็นแคระ อืม โห
แล้วก็ อายุยืนได้ถึงประมาณสักสามสิบปี ที่พี่ถามคนเลี้ยงมานะ ผมสูงร้อยแปดสิบนะ
อืมตัวสูงเท่าไหร่นะ
ร้อยแปดสิบห้า
ร้อย แปดสิบห้าเนอะ ขอเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะคะชื่ออะไรนะน้องชื่ออะไร
โก้เมืองเพชร
ไม่ไม่หมายถึงเขาชื่ออะไรเขาชื่อโก้เมืองเพชรเหรอ
ไม่รู้เขาเรียกกันโก้เมืองเพชรพี่ก็ไม่รู้
อ๋ออันนั้นเป็นเจ้าของใช่ไหม ตัวใหญ่สวยเนี่ยดูดิเนาะสีเนียนแบบไปทั้งตัวเลย อืมน้องเชื่องเลยให้จับด้วย
ตัวแน่นมากเลยอะ
ดีใจไหมอ่ะได้เจอ ดีใจไหมคะ
ดีอะพี่ชอบมากเลยอะ ที่ดูข่าวตั้งนานเขาแบบว่า เข้าไปหานายกเศรษฐาด้วยนะ
อืม
แล้วแบบ จะทำเป็นซอฟต์พาวเวอร์อ่ะ
อืมอืมแต่เขาสวยนะน้องเขาสวย
พี่ก็ทำได้ ฟุกมากเลยอะอยู่มาเจอได้ไงก็ไม่รู้ ก็วันนี้ก็ตื่นเช้ามาก็มาเพิ่มพลังนิดนึงกินอาหารเช้า อากาศดีมากเลย เมื่อเช้าไปเดินดูนกมา เจอนกยูงแบบลำแพนออกมาด้วย มีนกคีรีบูน เสียงเสียงนกคีรีบูน เขาจะร้องกิ๊บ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  เขาบอกตัวลำแพนคือตัวที่ดุ
ตัวนี้เหรอดู
อืม โหสวยเนาะ
ใหญ่อะ
สวยเนอะเจบิวเนาะ เนี่ยเขาจีบกันเห็นปะมีตัวเมียอยู่ตรงนั้นเห็นปะ อ่า นี่ฮะ เขาจีบกันนี่
เช้านอกจากข้าวต้ม
อืม
ไข่กระทะสลัด แล้วก็น้ำต่างๆชากาแฟแล้วก็ยังมี อันนี้มันเป็น snack เขาให้มาเนอะ ก็มีอะไรขนมครก อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะกล้วยอะไรนะพี่บอล กล้วยกล้วยตากเอาไปทอดอ่ะ มีข้าวเหนียวหมูปิ้ง
เขามีศัพท์ของเขานะจำไม่ได้
ขนมใส่ไส้ อ่าข้าวต้มมัด หม้อแกง วันนี้มีมะม่วงกวนด้วยค่ะ นี่นะคะอันนี้อร่อยมากเลยเมื่อวานเมื่อเมื่อวานกินไปแล้ว เป็นขนมถ้วย
เฮ้ยวันนี้เป็นอีกรสหนึ่งเว้ย
วันนี้เป็นรสใบเตย
ขนมด้วย
แค่นี้ก็อิ่มอิ่มจุกๆแล้วค่ะ มื้อเช้าของเรา
วันนี้เราจะพาไป one day trip นะคะ ดูผีเสื้อ แล้วก็พาไปเดินป่านะที่ บ้านกร่างแคมป์ที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะ โดยวันนี้เราจ้างไกด์นะ เขามีรถกระบะเนี่ย พาเราไปเที่ยวด้วย รถกระบะก็จะเป็นในอย่างในรูปเลยค่ะ สามารถนั่งข้างในหรือนั่งข้างนอกเพื่อชมวิวได้นะ ใครมาชมผีเสื้อนะคะ แนะนำว่าให้เอารถ ที่เป็น โฟร์ wheel มานะ รถ รถยนต์ที่มันโหลดเตี้ยไม่น่ารอดอะค่ะ เพราะว่ามันจะมีแบบทางที่เป็นเหมือนกับเป็นบ่อน้ำเนินขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ จีนมาชมผีเสื้อช่วงประมาณวันที่ สามสิบ มีนา ผีเสื้อยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ไกด์บอกว่าเมื่อปีที่แล้วค่ะ ช่วงสงกรานต์เนี่ยมีผีเสื้อแบบโหเป็นหมื่นๆตัวเลยนะ แต่ข้างในป่าเนี่ยแดดแรงนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ใต้ร่มไม้เนี่ยก็ไม่ค่อยร้อน แล้วก็ที่เนี่ยยังมีนกนะ ไกด์พาไปดูนก สวยๆหลายตัวมากเลยอะ แต่ว่ากล้องเรา ไม่ดีมันถ่ายมาไม่ได้ชัดก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะคะ จีนจะพามาดูบรรยากาศที่พักนะคะ ที่ที่โรงแรมที่เราพักเนอะ จริงๆเขาจะเป็นอารมณ์เหมือนเป็นฟาร์มสเตย์มากกว่า ชื่อว่า Kenaray Farmstay ชื่อที่พักเนี่ยเป็นชื่อลูกชายเจ้าของนะคะ ชื่อน้องเคน แล้วก็น้องเร น่ารักดี อืม ที่พักน่ารักมากเลย เหมือนเป็นอารมณ์แบบ อ่า เขาทำแบบไม่ได้ใหญ่ มีประหมดทั้งหมดประมาณแค่เจ็ดห้องนะคะ ห้องหนึ่งก็นอน บางห้องนอนได้สามคน สองคน หรือว่าห้องที่ใหญ่เนี่ย มากสุดเนี่ยนอนได้ถึงหกคนเลยนะนี่ ห้องจะอยู่ตรง แดดเข้าตา เห็นไหมคะห้อง ข้างหลังเป็นห้องนี้
ห้องนี้ กับห้องนู้น อันนี้นอนได้ประมาณหกคนเลย แต่ก็จะมีห้องน้ำแค่ห้องเดียวนะคะ แต่โรงแรมน่ารักมากเลยเนี่ย โรงแรมเขาจะอยู่ติดแม่น้ำเพชรบุรี นี่ก็สามารถเล่นล่องแก่งได้ แล้วก็เล่นน้ำได้ น้ำอาจจะเชี่ยวนิดนึง แต่ว่าต้องใส่ชูชีพนะ โรงแรมเขามีชูชีพให้ แล้วก็จะมีชิงช้าให้เรานั่งเล่นได้เนี่ย แล้วก็มีชิงช้าริมน้ำด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูแป๊บนึง เนี่ยเนี่ยค่ะ ชิงช้าที่อยู่ติดริมแม่น้ำเพชรนะ อันนี้มันเป็นอยู่ในที่พักของรีสอร์ทเลย แล้วก็จะมี นี่ ตรงนู้นเห็นไหม แต่เขามีคนนั่งอยู่เราแอบถ่ายไกลๆดีกว่า เดี๋ยวติดเขาเลยเพราะว่า มีชิงช้าเนี่ยอยู่ในน้ำ ก็มานั่งน้ำเย็นน้ำ น้ำก็ค่อนข้างใสนะ สบายเชียว หรือว่าคุณจะมากระโดดน้ำตุ้มๆตรงนี้ก็ได้ มีเชือกแล้วกระโดดจากลงไป หรือจะปีนบ้านต้นไม้ก็ได้ตรงนู้นโอ้ บรรยากาศดีนะ ที่เนี่ยเขามีนกเยอะด้วย นกยูง นกฮอร์นบิล นกอะไรต่างๆ
ตรงนี้จะเป็นห้องที่จินบอกไปค่ะ เมื่อกี้ว่าตรงนี้เป็นห้องฮอร์นบิลนอนได้ห้าคน ตรงนี้เป็นห้องยีราฟนอนได้ห้าคนนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นห้องแพนด้านอนได้สองคน บวกเด็กหนึ่งคน ซึ่งซึ่งทั้งสามห้องตรงนี้จะได้เป็นวิวติดแม่น้ำเพชรเลยนะ
นี้พาเดินดูทางขึ้นนะคะ เจ้าของอะเขา เขาทำบ้านสวยนะ ทุกอย่างเขาจะแบบทำเป็นเหมือนแบบ ให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติเลยดีค่ะ ทางขึ้นก็จะเป็นบันไดเป็นหินนะ แต่เรียบนะคะ เดินง่ายแล้วก็มีราวบันไดให้ เราก็เดินมาตึ๊บปึ๊บปึ๊บตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อันนี้ห้อง แต่ว่าถ้าคนสูงอายุอะ ผู้ใหญ่ข้อเข่าไม่ดีอาจจะเดินลำบากนิดนึงก็ แนะนำว่าให้นอนห้องข้างบนดีกว่า มันจะติด ตรงที่เป็นทางเข้าน่าจะเดินง่ายกว่า อันนี้ห้องที่บอกนะคะ นอนได้หกคนเนี่ย จะชื่อว่าห้องว่าฮอนบิล เจ้าของเขาจะตั้งชื่อห้องอะตามสัตว์ต่างๆเห็นไหมห้องฮอนบิล เนี่ยแล้วก็เดินขึ้นไปนิดนึง ก็ไม่นิดอะ เหนื่อยเหมือนกันนะ แต่เรายังเด็ก เด็กเหลือน้อยหรือเปล่า เรายังพอเดินไหวเนี่ย ถ้าผู้ใหญ่อะแม่แนะนำห้องนี้รู้สึกแอบเดิน กลัว แกสะดุดล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหนื่อยที่บ้านจีนพักห้องนี้ค่ะ ชื่อว่าห้อง Tiger เห็นไหมหน้าห้องเขาทำเป็นรูปเสือด้วย เป็นกิมมิกนะ มีเสือ มีเสืออยู่หน้าห้อง แล้วข้างในก็ตกแต่งด้วยของเกี่ยวกับเสือหมดเลยค่ะ น่ารัก จะเป็นห้อง Rabbit น่าจะมีคนเข้าพักเนอะเราไม่เข้าไปนะ เป็นห้อง Leopard เนอะ สามห้องตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ขนาดจะเท่ากัน คือ สี่สิบ ตารางเมตร แต่ว่าห้องนั้นจะเป็นวิวสวนนะ สองห้องเนี้ย สองห้องเนี้ยจะเป็นวิวแม่น้ำ ราคาก็จะแพงกว่านิดนึง แต่ทางนี้ทั้งนั้นตรงเนี้ยมันก็จะใกล้ ใกล้ตรงที่จอดรถอะ แล้วก็ที่กินข้าวที่พักได้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะ สามารถมานั่งเล่นได้ เดี๋ยวตอนนั้นคือเขามีเปิดไฟนะ สวยเชียว เดี๋ยวพามาดูตอนกลางคืนอีกทีนะ แล้วนี่อย่างที่บอกเดี๋ยวมีนกเนี่ย นกเยอะมากเลย เจ้าของเขาชอบนก อันนี้นกอะไรเราก็ไม่รู้จักอ่ะ แต่สวยนะ ดูสีที่หัวดิคะ สวยจัง เออ ที่นี่มี มีหลังตรงนี้อีกหลังนึง หลังนี้จะเป็นบ้านอยู่บนต้นต้นไม้เลยนะ ใกล้ๆทางเข้าเหมือนกัน แต่ว่าต้อง เหมือนปีนบันไดขึ้นไปอะค่ะ น่ารักดี เนี่ยบรรยากาศ ที่โรงแรมนะคะ ต้นไม้เยอะแบบ ร่มรื่นแบบ เออ จีนชอบนะ ที่บ้านจีนชอบมากๆเลยอะ รู้สึกแบบได้มาพักปอดอะ slow life ดีค่ะ แล้วก็มาเดินดูนกอะไรอย่างเงี้ย อาหารที่นี่ก็อร่อยค่ะ เจ้าของก็น่ารักนะ พนักงานน่ารักทุกท่านเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูสัตว์ต่อดีกว่านะ
มีนกทูแคนด้วยค่ะ นกทูแคนเนี่ยเป็นสัตว์ที่มาจากประเทศเม็กซิโกนะ อเมริกากลางหรือว่าทางอเมริกาใต้ค่ะ เป็นสัตว์ที่กินผลไม้นะคะ แล้วก็กินแมลงเล็กๆบ้าง น้องสีสวยมากเลยดูปากสิ ปากสีเหลือง ตาสีฟ้า
ตรงนี้เป็นน้องไก่ฟ้า ไก่ฟ้าไทยค่ะ ที่เขามีหางสวยๆเหมือนนกยุงนะ แต่จีนก็ยังไม่เคยเห็นเขาแบบลำแพงหางเลย สงสัยยังไม่มีดวง <laughs> ไว้มาเที่ยวใหม่รอบหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นพวก นกต่างๆไง ตรงนี้ก็จะเป็นฮอร์นบิลเหมือนกันค่ะ เขาอยู่ข้างในอ่ะเนอะ โอ้นี่บินกันพับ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  โอ้ยไม่มีอะไรให้กินนะลูก เห็นไหมเขาก็บินใหญ่เลย ตรงนี้น้องชื่อทับทิม ทับทิมจ๋า เขาบินกันใหญ่เลยอ่ะ จริงๆที่นี่จะมีนกยุงข้างนอกด้วยนะคะ ที่เดินไปเดินมา แต่เราห้ามจับเขานะ ดูได้แต่อย่าเข้าใกล้เพราะเดี๋ยวเขากัด เจอแล้วนกยุงสีขาว เขาล้อกันนะ เหมือนว่า เอ้ย มีใครเข้ามาหรือเปล่า จีนถ่ายอาหารกันเดี๋ยวเขากัดเรา สวยจริงๆเลยค่ะ แล้วก็มีตรงนี้ อันนี้อยู่ในกรง อยู่ในกรงค่ะ ในนั้นนะคะ ที่เห็นเป็นหงอนบนหัวนั่นคือนกกระเรียนเนอะ อุ้ย เขากางปีกด้วย สวยอ่ะ น่าจะดุเหมือนกัน เขากางปีกเนอะ เป็นนกกระเรียน เหมือนเป็นมงกุฎอยู่ที่ศีรษะเขาเลยค่ะ อันนี้เขาทำอะไรกันนะ เขาไล่กันหรือเขาจะกำลังผสมพันธุ์กัน <laughs> ที่เนี่ยเขามีนกนกยูงหลายตัวเลยนะคะเนี่ย ที่ว่าเขาปล่อยให้เดินข้างนอกเองเนี่ย เราดูได้นะ แต่ว่าอย่าไปจับเขาหรือไปอยู่ใกล้ๆเขาเดี๋ยวเขากัด แต่ถ้าเราเดินดูอย่างเงี้ยเขาก็ เขาก็หนีเราไปแหละ เขา เขาไม่ได้มายุ่งกับเราหรอก แต่ว่าเราอย่าไปจับเขานั่นเองเนี่ย อยากเห็นเขากางปีกจังเลยอะไอ้ลำแพงหางอะ อันนี้น่าจะเป็นนกยูงไทยเนาะ อืม ตัวนี้หางยาวมากเวอร์ น้องไปไหนแล้ว เห็นหางน้องไหม หัวน้องอยู่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวจีนกดเป็นกล้องหน้าให้ดูดีกว่านะคะ ซ่อนอยู่ในใบไม้ละอันเนี้ย น้องหางยาวมาก มีนกยูงหลายตัวเลยค่ะ ที่เดินเล่นอยู่ในนี้เราเดินดูได้ เด็กๆมาที่นี่น่าสนุกนะ เพราะเขามีกิจกรรมหลายอย่างเลย มีทั้งแบบล่องแพ ด้วยหรือว่าจะแบบซื้อทัวร์ วันนี้จีซื้อทัวร์ไปส่องสัตว์มานะ เจอนกเยอะเลยอ่ะ เออ น่ารักดีสนุกดีค่ะ แนะนำมาที่นี่ไม่ไกลมากขับรถมาจากกรุงเทพประมาณสองชั่วโมงครึ่งเองค่ะ เผื่อใครเบื่อหัวหินเนอะ อยากให้ลองมาพักที่เพชรบุรีที่ Kenaray Farmstay มาแล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ
เดี๋ยวรอเขาทำกับข้าวเสร็จแล้วค่อย